รู้อย่างนี้ทำมาตั้งนานแล้วกับเทคนิคการคิดเลขเร็ว การคูณจำนวนสองหลักกับ สิบเอ็ด เทคนิคง่ายๆกระชับอย่างรวดเร็ว ข้อที่หนึ่ง ห้าสิบสาม คูณกับ สิบเอ็ด เราจะนำ ห้าสิบสาม ไปคูณกับ สิบ แล้วก็บวกกับ ห้าสิบสาม คูณหนึ่ง ดังนั้น ห้าสิบสาม คูณหนึ่ง ก็คือ ห้าสิบสาม นั่นเองนะครับ ทุกตัวเลยเราจะนำตัวมันเองไปคูณกับ สิบ แล้วก็บวกด้วยตัวมันเองไปดูข้อแรก ห้าสิบสาม คูณ สิบ ได้ ห้าร้อยสามสิบ บวกกับ ห้าสิบสาม ได้เท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบสาม ข้อต่อไป หกสิบสอง ครูดิวบอกว่าให้เอา หกสิบสอง คูณกับ สิบ ก่อน หกสิบสอง คูณ สิบ ได้ หกร้อยยี่สิบ บวกตัวมันเอง ก็คือ หกสิบสอง ได้เท่ากับ หกร้อยแปดสิบสอง ไปดูข้อต่อไป สี่สิบเก้า เอา สี่สิบเก้า คูณ สิบ ได้ สี่ร้อยเก้าสิบ บวกกับ สี่สิบเก้า ได้เป็น เก้า ได้ สิบสาม ทด หนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็น ห้า ข้อนี้ตอบ ห้าร้อยสามสิบเก้า หกสิบแปด คูณ สิบเอ็ด เอา หกสิบแปด คูณกับ สิบ ก่อนได้ หกร้อยแปดสิบ แล้วก็ไปบวกกับอีก หกสิบแปด ได้เท่ากับ อันนี้ แปด ได้ สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ด ข้อนี้ตอบ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ในข้อ เก้าสิบแปด คูณ สิบเอ็ด คำตอบจะได้เท่ากับเท่าไหร่นั้น ฝากนักเรียนไปคิดแล้วก็เม้นคำตอบไว้ใต้โพสต์ครูดิว เดี๋ยวจะกลับมาดูพบกันใหม่เทคนิคหน้า